สวัสดีครับ ผมรัชสิทธิ์อิสระภักดีนะครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายงานโครงการของบริษัท Digital Focus นะครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วม ในงานสัมมนา Wulian Smart Home บ้านอัจฉริยะที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะครับ เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านเนี่ยคงจะเคยได้ยินคุ้นเคยกับคำว่า Smart Home กันมาบ้างแล้วนะครับ บางท่านเนี่ยอาจจะ รู้จักเป็นอย่างดี เนื่องจากที่บ้านเคยใช้อยู่ บางท่านก็อาจจะมี งานโครงการนะครับ เป็นเจ้าของโครงการหมู่บ้านนะครับ หรืออสังหาริมทรัพย์ที่ติดตั้ง Smart Home เพื่อจะจำหน่ายให้กับทางลูกค้านะครับ แต่ผมเชื่อแน่ว่ายังมีอีกหลายๆท่านที่อาจจะยังไม่คุ้นเคย ยังไม่เคยได้สัมผัสกับ Smart Home อย่างแท้จริงนะครับ วันนี้ผมจะขอมาอธิบายให้ฟังนะครับว่า Smart Home เนี่ย คืออะไร มีประโยชน์อะไร แล้วทำไม ในปัจจุบันนี้ถึงเริ่มเป็นที่นิยมแพร่หลายนะครับ และ Smart Home ทำไมถึง มีความจำเป็นในอนาคตนะครับ ที่เราจำเป็นจะต้อง ใช้กันนะครับ Smart Home นะครับ หรือที่เราเรียกอีกอย่างว่า Home Automation นะครับ เป็นระบบบ้านยุคใหม่นะครับ เป็นบ้านอัจฉริยะที่มีความทันสมัยนะครับ เราสามารถที่จะควบคุมอุปกรณ์ระบบภายในบ้านนะครับ ได้ไม่ว่าเราจะอยู่ภายในหรือภายนอกบ้านก็ตามนะครับ เพียงแค่เราสั่งงานจากแอปพลิเคชันบน โทรศัพท์มือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ซึ่ง ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เพื่อเป็นการตอบสนองกับไลฟ์สไตล์นะครับในปัจจุบัน อีกทั้งนะครับเรายังสามารถที่จะเชื่อมต่อกับระบบ Security นะครับ เพื่อความปลอดภัยและอุ่นใจของคนในบ้านได้นะครับผม เพียงแค่ผมหยิบโทรศัพท์มือถือมาแค่เครื่องเดียวนะครับผม ผมยกตัวอย่างเช่น ผมอยากจะ ปิดไฟนะครับ ไม่ว่าจะจุดในใดของบ้านก็ตาม ผมแค่กดเปิด เปิดไฟหรือปิดไฟนะครับ เปิดแอร์หรือปิดแอร์นะครับ หรือเปิดประตูรั้วนะครับ หรือแม้กระทั่ง ม่าน ม่านหน้าต่างนะครับ เราก็สามารถควบคุม control ได้นะครับ รวมทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เช่นโทรทัศน์นะครับ วิทยุนะครับ เหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะ ช่วยในเรื่องของความสุขสบายนะครับ เรื่องความปลอดภัยต่างๆของเราได้มากขึ้น นะครับ บริษัท Digital Focus นะครับ เป็นบริษัทที่ ประกอบธุรกิจในเรื่องของ ไอ โอ ที Solution นะครับ มาอย่างยาวนานเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับผม เราได้ไว้วางใจนะครับ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ Wulian นะครับ ในการที่ จัดจำหน่ายออกแบบและติดตั้งให้กับทางลูกค้านะครับ ในเรื่องของ Smart Home นะครับ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ Wulian นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสินค้าที่มีความคงทนนะครับมีความเสถียรในเรื่องของการส่งสัญญาณนะครับซึ่งสัญญาณที่ทาง Wulian ใช้นะครับจะเป็นในรูปแบบของสัญญาณ ซิก บี นะครับซึ่งเป็น wireless ที่ใช้กำลังไฟต่ำมากนะครับใช้แบตเตอรี่ทำให้ช่วยประหยัดพลังงานนะครับผม Smart Home เนี่ยนะครับมีจุดเด่นตรงที่ว่าเราไม่ต้องเดินสายนะครับทำให้ติดตั้งง่าย เห็นอย่างนี้แล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่า Smart Home นะครับไม่ได้ยากเลยในการออกแบบและติดตั้งนะครับผม ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าระบบของ Smart Home เนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับโซลูชันต่างๆของ Smart Home นะครับเราอาจจะแยกหมวดหมู่ไปได้ประมาณ หกถึงเจ็ด หมวดหมู่ดังนี้นะครับในโซลูชันแรกนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ Lighting System หรือว่าระบบแสงไฟแสงสว่างนะครับรวมถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หากว่าเราเปิดประตูเข้าบ้านมาไฟฟ้านะครับแสงไฟจะติดสว่างทั้งบ้านให้ความสว่างกับเรานะครับไม่ต้องเดินไปหาสวิตช์ไฟนะครับผมอีกทั้งระบบแอร์นะครับก็ ยังติด ได้เองอีกด้วยถ้าหากว่าเราได้ตั้งค่าไว้นะครับผมหรืออย่างสมมุติว่าเราต้องการความสะดวกสบายจากเรื่องของการเปิดปิดไฟนะครับอย่างเช่นเราอยู่บนที่นอนแล้วนะครับเรากำลังขึ้นนอนแล้ว เพียงแต่ว่าเรานึกได้ว่าเอ๊ะเราลืมเปิดหรือปิดไฟในเออเราลืมปิดไฟในครัวหรือเปล่านะครับเราแค่เพียงแค่ว่าหยิบมือถือออกมานะครับแล้วก็กดปิดไฟในครัวเท่านั้นเองนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเดินลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมหรือแม้กระทั่งเราไปต่างจังหวัดนะครับเราอยู่นอกบ้านแล้วนะครับเมื่อถึงเวลาที่บ้านเราเนี่ยควรจะมีแสงสว่างเราสามารถตั้งค่าไว้นะครับว่าให้เปิดเวลานี้นะครับแล้วพอถึงเช้ามืดนะครับรุ่งเช้าก็ตั้งเวลาให้ปิดไฟได้นะครับเหล่านี้ก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานได้นะครับผม อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราออกไปนอกบ้านผมคิดว่าทุกท่านคงต้องเคยแน่เลยลืมปิดพัดลมหรือเปล่าลืมปิดแอร์หรือเปล่าที่สำคัญนะครับลืมดึงปลั๊กเตารีดออกหรือเปล่าถ้าเราไม่มั่นใจเราคงจะต้องขับรถกลับมาดูหรือถ้าเรานึกไม่ได้นะครับก็อาจจะเกิดอัคคีภัยอันตรายกับบ้านเรานะครับผมณตรงนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะควบคุมผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนอย่างที่ผมได้เล่าไปแล้วนะครับเราก็แค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็กดปิดระบบไฟนะครับ ที่ผ่าน Smart Wall Plug ให้ไฟตรงนั้นตัดนะครับเพราะฉะนั้นหากว่าเราลืมเสียบสายเตารีดอยู่จริงๆก็จะไม่เกิดอันตราย นะครับผมอันนี้ก็เป็นยกตัวอย่างผมกำลังไม่เห็นภาพว่าเราสามารถที่จะควบคุมระบบไฟระบบแสงสว่างแล้วก็อุปกรณ์ทุกระบบภายในบ้านได้จากภายนอก เพียงแค่เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนของเราเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของโซลูชันที่สองนะครับก็คือในเรื่องของระบบการควบคุมรีโมทคอนโทรลนะครับ เราสามารถที่จะใช้สมาร์ทโฟนนะครับควบคุมกับรีโมทคอนโทรลที่เชื่อมต่อด้วยระบบอินฟราเรดนะครับมีอะไรบ้างก็คือเช่นโทรทัศน์วิทยุหรือว่าแอร์นะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ ควบคุมการเปิดปิดด้วยรีโมทคอนโทรลที่ใช้อินฟราเรดนะครับผม โซลูชันที่ สาม ก็คือเรื่องของ Security นะครับ Security ก็อาจจะมีในเรื่องของกล้องวงจรปิดนะครับ อันนี้ที่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับผม รวมไปถึงระบบกันขโมยนะครับ ด่านแรกเลยที่ติดอยู่กับหน้าต่างหรือประตูในบ้านของเรานะครับ ก็คือ Smart Contact Detector นะครับผม ซึ่งณตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมีใครที่ลุกล้ำเข้ามาประตูเปิดในยามวิกาลที่เราตั้งค่าเปิดระบบกันขโมยไว้นะครับ สัญญาณตรงนี้นะครับก็จะส่งไปยัง Smart Siren นะครับ รวมทั้งส่งมาที่ มือถือของเราอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ การควบคุมในเรื่องของความปลอดภัยภายในบ้านเรานะครับผม อีกระบบหนึ่งอีกโซลูชันหนึ่งโซลูชันที่สี่นะครับก็คือในเรื่องของ การแจ้งเตือนความผิดปกติ ภายในบ้านของเรานะครับ มีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น smoke detector นะครับก็คือเรื่องของการแจ้งเตือนเรื่องของควัน หรือว่าควันบุหรี่นะครับผมหลักๆก็คือในเรื่องของของควันนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็คือ อาจจะป้องกันในเรื่องของการเกิดเพลิงไหม้ได้นะครับ ก็จะส่งสัญญาณแจ้งเตือนมายังไซเรนหรือว่าในแอปพลิเคชันในบนในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับผม ตัวควบคุมนะครับเตือนการรั่วของแก๊สนะครับหรือว่าการรั่วของน้ำซึ่งในทางเทคนิคตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีวิทยากร อีกท่านหนึ่งนะครับ ที่จะมาขยายความให้ทุกท่านได้เห็นกันนะครับ ว่ามันทำงานใช้งานยังไงนะครับผมอีกเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องของโซลูชันอีกเรื่องหนึ่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกสบายนะครับ ก็คือในเรื่องของการควบคุมการเปิดปิดม่านนะครับผมหรือว่าการควบคุมการเปิดปิด มอเตอร์ประตูรั้วนะครับ อันนี้มีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังว่าเรื่องของมอเตอร์ประตูรั้วนะครับ คือเคยมีเป็นน้องชายผมนะครับ เป็นญาติกันนะครับเขา มีประตู ที่ใช้รีโมทนะครับในการเปิดปิดประตูที่บ้าน นะครับ แล้วก็ติดกล้องวงจรปิดไว้ที่บ้านด้วยนะครับ แล้วมีวันหนึ่งเขาก็ขับรถไปที่ไปเที่ยวที่จันทบุรีกับครอบครัวนะครับ แต่มารู้ทีหลังว่าเขาอ่ะ ลืมที่จะกดรีโมทเพื่อปิดประตูรั้วนะครับ เขาไปกลางทางแล้วล่ะนะครับ ก็ต้องขับรถกลับมาเพื่อมากดรีโมทที่ประตูรั้วนะครับ นั่นแสดงให้เห็นว่าถึงเขาจะมีกล้องวงจรปิด ที่รู้ว่าประตูรั้วไม่ได้ปิดนะครับ มีรีโมทคอนโทรลนะครับที่ในการเปิดปิดประตูรั้ว แต่สิ่งที่เขาขาดไปอะไรครับ ก็คือว่าเขาขาดเรื่องของอุปกรณ์ที่จะมาเชื่อมต่อนะครับ ให้ประตูรั้วนะปิดได้นะครับ ถึงแม้เขาจะอยู่ต่างจังหวัดก็ตามนะครับผม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือความจำเป็นในเรื่องของ Smart Home นะครับที่บางครั้งเนี่ยเราจำเป็นต้องมี จะมาช่วยแก้ปัญหาของเราได้ในบางสถานการณ์นะครับ จะมาช่วยเราได้ในเรื่องของสถานการณ์ที่ฉุกเฉิน นะครับผม อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อความปลอดภัยในเรื่องของเด็กและผู้สูงอายุที่อยู่ภายในบ้านนะครับผม Smart Home ของ Wulian เนี่ยนะครับนอกจากมีเรื่องของความสะดวกสบาย เรื่องของความปลอดภัย การประหยัดพลังงานแล้วนะครับ ก็ยังช่วยดูแลเด็กและคนแก่นะครับ อย่างเช่นเรื่องของปุ่มฉุกเฉินนะครับ หรือเรื่องของกล้องวงจรปิดนะครับผม รวมถึงระบบไซเรนที่คอยแจ้งเตือนต่างๆนะครับผม ทุกท่านนะครับก็คงจะเห็นประโยชน์แล้วว่า Smart Home เนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้าง อย่างที่เล่าไปนะครับ ความสะดวกสบายนะครับ ความปลอดภัยนะครับ การประหยัดพลังงาน การดูแล คนแก่แล้วก็เด็กที่อยู่ภายในบ้าน นะครับผม ที่ผมพูดไปเนี่ยอาจจะเห็นภาพในเรื่องของประโยชน์จากผู้ที่อยู่อาศัยในเรื่อง เอ่อในเรื่องที่ ได้ใช้ smart home นะครับ ได้มี smart home ติดตั้งอยู่ที่บ้านนะครับผม แต่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่มองข้ามไม่ได้ก็คือ เจ้าของโครงการนะครับ เจ้าของบริษัทอสังหา property นะครับ ก็ได้ประโยชน์เช่นกัน ได้ประโยชน์ยังไงครับ ก็คือว่า ในธุรกิจเนี่ยทุกธุรกิจนะครับ ถ้าเรามีสิ่งที่แตกต่าง หรือสินค้าที่มีคุณภาพดีดึงดูดความสนใจจากลูกค้านะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่านะครับให้กับทางธุรกิจเองอีกด้วยเช่นกันนะครับผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ทุกวันนี้การแข่งขันที่ค่อนข้างสูงในในในการตลาดนะครับผม เราจะอาจจะช่วยเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจให้กับผู้ซื้อนะครับ ให้เห็นความแตกต่างนะครับ ให้ผู้ซื้อมาเลือก เลือกใช้ของโครงการของเรานะครับผม ข้อคำนึงนะครับในส่วนของการใช้ smart home ในการเลือกติดตั้ง smart home นะครับผม ผมมองว่า smart home ควรจะเป็นอุปกรณ์ที่ไม่แพงเกินไป Wulian Smart Home เนี่ยนะครับเป็นอุปกรณ์ที่นอกจากจะมีคุณภาพสูงเป็นความเสถียรแล้ว ยังมีราคาที่จับต้องได้นะครับผม จนถึงค่อนข้างถูกด้วยซ้ำนะครับผม อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ เป็นอุปกรณ์ที่ควรจะมีความเสถียรนะครับมีคุณภาพ จำนวนที่เหมาะสมพอดีกับการใช้งาน ถ้าหากว่าเรามีอุปกรณ์ smart home ที่น้อยเกินไป ก็อาจจะขาด ขาดไปนะครับก็อาจจะไม่พอดีกับความต้องการ อาจจะไม่เกิดประโยชน์สูงสุดในพื้นที่ ที่เราอยู่อาศัย นะครับแต่ถ้าเกิดมากเกินไปเซ็นเซอร์เยอะเกินไป แทนที่จะเกิดความสุขสบายเนี่ยอาจจะกลับกลายเป็นความรำคาญของของผู้อยู่อาศัยก็ได้นะครับผม อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ พื้นที่ลักษณะ ของโครงการนั้นว่าเป็นบ้านจัดสรรเป็นบ้านเดี่ยวเป็นทาวน์โฮม หรือว่าเป็นคอนโดมิเนียม เราอาจจะต้องออกแบบนะครับให้มีจำนวนปริมาณและก็ ลักษณะอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับพื้นที่นั้น smart home ของ Wulian ไม่ได้ใช้เพียงแต่ ในบ้านหรือที่อยู่อาศัยเท่านั้นนะครับ เราสามารถที่จะมาใช้เป็น Smart Office นะครับ Smart Building นะครับ แล้วก็ได้อีกหลากหลายในพื้นที่ที่เราต้องการ นะครับผม ทีนี้ผมอยากจะพาทุกท่านนะครับมา ดูลูกค้า reference ของโครงการที่ทางบริษัท Digital Focus ได้ไปจัดจำหน่ายออกแบบและติดตั้ง ให้ให้กับทางลูกค้าโดยใช้ Product ของ Smart Home Wulian มาใช้ตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ Tesco Lotus ของ Tesco Lotus ก็จะไว้วางใจให้เราเข้าไปติดตั้งในส่วนของไซเรนแล้วก็ปุ่มฉุกเฉินนะครับผมเป็นหลักนะครับ กลุ่ม ซี พี เอ็น นะครับเซ็นทรัลพัฒนา กลุ่ม ซี แพ็ค นะครับผมก็ไว้วางใจในส่วนของผลิตภัณฑ์ของ Digital Focus แล้วก็ Smart Home Wulian เช่นกัน Queen สุขุมวิทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงการของคอนโดมิเนียมนะครับที่ติดตั้ง Smart Home ของ Wulian นะครับ Iris พระรามเก้า อันนี้เป็นโปรเจกต์ในส่วนของพื้นที่แนวราบนะครับ จากรูปก็จะเห็นว่าจะมีส่วนของ Smart Door Lock ด้วยนะครับ ที่โครงการนี้ไปติดตั้งให้กับผู้อยู่อาศัยได้ใช้กัน Work Office นะครับ อันนี้ก็เป็นในรูปแบบของ Smart Office ได้ด้วยนะครับ นอกจากเป็น Smart Home แล้ว สุวรรณภูมิทาวน์นะครับ ก็มีที่หนึ่งที่ติดตั้งในส่วนของ Smart Home ให้กับผู้อยู่อาศัยสิริเฮาส์รัชดาสิบแปด ก็เช่นเดียวกัน Park Riverdale ติวานนท์แจ้งวัฒนะ ก็จะเป็นพื้นที่ในโครงการแนวราบ นะครับ ไฟเฮดเอเวนิว ของอนันดา Development นะครับ ก็ไว้วางใจ Smart Home ของ Wulian ที่มี Digital Focus เข้าไป ออกแบบและติดตั้งให้เช่นเดียวกัน Toyota ที บี เอ็น นะครับ เป็นอีกที่หนึ่งสวนหลวงดอนเมืองสงประภานะครับ เอ็ม เค Golf Avenue ปทุมธานี สยามไฮวิววงวงวันทยานะครับ วงเวียนทยา ทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่แนวราบเช่นเดียวกันที่ติดตั้ง Smart Home นะครับ เอ็ม บี เค Real Estate Park ก็เช่นเดียวกัน Quebec Prestige นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่แนวราบที่ติดตั้ง Smart Home ดี วาย Development Group รัชดาลาดพร้าวนะครับผม ในส่วนของ Property Perfect ก็จะมี สามสิบสอง โปรเจกต์เลย ทีเดียวเลยนะครับ ที่ ไว้วางใจในส่วนของ Digital Focus แล้วก็ Smart Home ของ Wulian นะครับ ในส่วนโครงการของ Richie นะครับ ก็จะมีถึง เก้า โปรเจกต์ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอนโด หรือว่า ในส่วนของหมู่บ้านที่เป็นพื้นที่แนวราบ ก็จะไว้วางใจ Digital Focus แล้วก็ Smart Home ของ Wulian นะครับ เช่นเดียวกัน โครงการ แกรนเบลแกรนเบลเล่และพระรามเก้านะครับ ก็มีโครงการหนึ่งที่ไว้วางใจเรานะครับ เอ พี Central พระรามเก้า เช่นเดียวกันนะครับ สัมมกรเอเวนิวรามอินทรา จากที่ได้เล่าให้ฟังนะครับในส่วนของลูกค้าที่ไว้วางใจในบริษัท Digital Focus แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ Smart Home ของ Wulian นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านนะครับคงจะมีความเชื่อมั่นทั้งบริษัท Digital Focus แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ Smart Home ของ Wulian นะครับ เน้นย้ำอีกครั้งว่า Smart Home นะครับเป็น ระบบบ้านอัจฉริยะนะครับที่เราสามารถควบคุมทุกอย่าง นะครับไม่ว่าเราจะอยู่ภายในหรือภายนอกบ้านผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนของเรานะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกความปลอดภัย การประหยัดพลังงานนะครับรวมถึงความอุ่นใจเมื่อมีเด็กและคนแก่อยู่ที่บ้านนะครับผม ถึงเวลาหรือยังครับที่ทุกท่านจะไว้วางใจและก็ เลือกใช้ Smart Home นะครับโดยที่มีบริษัท Digital Focus เป็นผู้ออกแบบติดตั้งนะครับ แล้วโดยใช้ Smart Home Wulian นะครับเข้ามาตอบโจทย์นะครับในโซลูชันตรงนี้นะครับผมสำหรับเวลาวันนี้ของผมก็จบลงเท่านี้นะครับโอกาสครั้งหน้าพบกันใหม่นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ